iWantToKnow Podcast ที่จะไขข้อสงสัย หากคุณกล้าตั้งคำถาม
คุณผู้ฟังเคยไหมคะที่บางทีเราไปที่ไหนครั้งแรก หรือเจอสถานการณ์อะไรบางอย่าง แล้วมันรู้สึก คุ้นมากๆ เหมือนเคยเจอมาแล้วเป๊ะๆเลย ทั้งๆที่ก็รู้ตัวว่านี่มันครั้งแรก ความรู้สึกแปลกๆ แบบนี้ล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่าเดจาวูวันนี้เราจะมาลองสำรวจข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้นได้
ครับ เป็นความรู้สึกที่น่าสนใจแล้วก็สร้างความชงนให้หลายคนจริง ๆ นะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยมีคำอธิบายที่หลากหลายมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่เรื่องกลไกการทำงานที่ซับซ้อนของสมองเราเอง ไปจนถึงแนวคิดอื่น ๆ ที่เชื่อมโยงกับเรื่องความฝัน หรือบางทีก็ไปถึงมิติอื่นเลยก็มี วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าข้อมูลพวกนี้บอกอะไรเราได้บ้าง
ค่ะ เริ่มจากพื้นฐานกันก่อนเลยให้ชัดๆ อีกทีเดจาวูนี่คืออะไรคะ
ครับคำว่า Deja vu เนี่ยมันมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับ แปลตรงตัวเลยก็คือเคยเห็นมาแล้ว ซึ่งก็ตรงกับความรู้สึกเลยนะครับ คือจู่ๆเราก็รู้สึกว่าสถานการณ์ตรงหน้า สถานที่ หรือแม้แต่คนที่เพิ่งเจอเนี่ย มันคุ้นเคยอย่างประหลาด ทั้งที่เราก็รู้ตัวดีว่า เอ๊ะ นี่มันครั้งแรกนะ
เหมือนที่ยกตัวอย่างกันบ่อยๆ ว่า เดินเข้าร้านกาแฟที่ไม่เคยมา แต่กลับรู้สึกเหมือนเคยนั่งมุมนี้แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย
แล้วลักษณะอาการของมันล่ะคะ มันเป็นยังไงเกิดนานไหมคะ
จากข้อมูลที่เรามีนะครับ ลักษณะอาการเด่นๆ เลยคือมันมักจะเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บ ฉับพลัน แล้วก็เป็นอยู่แค่ช่วงสั้นๆ ครับ ไม่กี่วินาที หรือบางทีอาจจะลากยาวไปถึงนาทีได้นิดหน่อย แล้วพอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมักจะตามมาด้วยความรู้สึกแบบว่า ขัดแย้งในใจ ว่าเอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง หรือมันไม่ใช่สิ อะไรทำนองนั้น บางครั้งก็อาจจะมีความรู้สึกแปลกๆ อย่างอื่นร่วมด้วยได้ครับ
อืม แล้วมีใครที่มีโอกาสเจอเดจาวูได้บ่อยเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่าเจอได้ทุกคนเท่าๆกัน
ข้อมูลชี้ว่ามักจะพบได้บ่อยในกลุ่มวัยรุ่นไปจนถึงผู้ใหญ่ตอนต้นๆนะครับ ช่วงอายุประมาณ 15-25 ปี แล้วก็อาจจะเจอได้บ่อยขึ้นในคนที่อาจจะกำลังเครียดหรือว่าพักผ่อนน้อย หรือในกลุ่มคนที่มีจินตนาการค่อนข้างสูง
อ๋อค่ะ
แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องอันตรายอะไรนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้
แต่ถ้าเกิดบ่อยมากๆ ผิดปกติ แล้วมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น สับสน จำอะไรไม่ค่อยได้ อันนี้ก็ควรจะลองปรึกษาแพทย์ดูนะคะ
ใช่ครับ เพื่อความแน่ใจ
เอาละค่ะ มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเลย ว่าตกลงแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเดจาวูมันเกิดจากอะไรกันแน่ เป็นเรื่องของความฝัน หรือว่าชาติก่อน หรือจริง ๆ แล้วมันมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้คะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือจากข้อมูลเนี่ยมีหลายทฤษฎีหลายมุมมองเลยครับ แต่ถ้าเอาตามหลักวิทยาศาสตร์คำอธิบายหลักๆ เลยจะให้น้ำหนักไปที่ ความผิดพลาดหรือความคลาดเคลื่อนชั่วคราวในการทำงานของสมองเราเอง โดยเฉพาะเรื่องระบบความจำครับ
ความจำทำงานพลาดเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ ทฤษฎีแรกที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องการประมวลผลความจำมันขัดข้องชั่วคราวอะนะครับ ลองนึกภาพง่าย ๆ ว่า สมองเรามีส่วนที่รับข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามา เหมือนมีพนักงานคอยรับเรื่องใหม่ แล้วก็มีอีกส่วนที่คอยเช็คว่า เอ๊ะ ข้อมูลนี้เคยเห็นหรือยังนะ เหมือนพนักงานค้นประวัติเก่า ปกติสองส่วนนี้มันจะทำงานประสานกันดีครับ แต่บางทีมันอาจจะเกิดการสื่อสารกันผิดพลาด หรือทำงานไม่สัมพันธ์กันแป๊บหนึ่งทำให้ข้อมูลที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เนี่ย ถูกตีตราผิดไปว่าเป็นของเก่าที่เคยเจอแล้วซะอย่างนั้น
อ๋อ เหมือนระบบมัน error นิดหน่อย
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานที่ไม่สัมพันธ์กันชั่วขณะของสมองส่วนที่สำคัญมากๆ ชื่อว่าฮิปโปแคมปัสที่เปรียบเหมือนบรรณารักษ์คอยจัดเก็บความจำใหม่ๆ กับสมองอีกส่วนที่ชื่อ entorhinal cortex ที่เหมือนยามหน้าประตูคอยเช็คความรู้สึกคุ้นเคยนะครับ ถ้าสองส่วนนี้ทำงานเหลื่อมกันนิดเดียว ก็อาจเกิดเดจาวูได้
น่าสนใจค่ะ แล้วมีทฤษฎีอื่นอีกไหมคะเกี่ยวกับสมอง
มีครับ อีกทฤษฎีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องสมองส่วนที่เรียกว่ากลีบขมับ temporal lobe ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ เกี่ยวกับความทรงจำและการประมวลผลข้อมูลต่างๆ จากข้อมูลพบว่าการทำงานที่อาจจะสะดุดไปชั่วคราวในสมองส่วนนี้ ก็อาจเป็นสาเหตุของเดจาวูได้เหมือนกัน
มีหลักฐานสนับสนุนเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ คือพบว่าผู้ป่วยโรคลมชักบางประเภท ที่จุดกำเนิดการชักอยู่ในสมองส่วนกลีบขมับเนี่ย บางรายจะมีอาการเดจาวูนำมาก่อนที่จะเกิดอาการชักจริง ๆ แล้วก็มีงานวิจัยที่ลองใช้ไฟฟ้ากระตุ้นสมองส่วนนี้ ในคนที่ไม่ได้เป็นโรคลมชัก ก็พบว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกคล้ายๆเดจาวูขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ
โห แสดงว่ามันเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองส่วนนี้จริง ๆ แล้วทฤษฎีอื่น ๆ ที่เคยได้ยินมาล่ะคะ อย่างเรื่องความคุ้นเคยเฉย ๆ แต่จำไม่ได้ หรือว่าสัญญาณจากตาสองข้างอะไรพวกนี้ล่ะคะ
ครับ ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกัน อย่างทฤษฎีความคุ้นเคยโดยไม่มีที่มา familiarity without recollection อันนี้ก็อธิบายว่าบางทีในสถานการณ์ตรงหน้าเนี่ย มันอาจจะมีองค์ประกอบบางอย่าง เช่นกลิ่น บรรยากาศ หรือการจัดวางสิ่งของ ที่มันไปคล้ายกับประสบการณ์เก่าๆของเรามากๆ ซึ่งเราอาจจะลืมรายละเอียดไปแล้ว แต่สมองส่วนที่จับความรู้สึกคุ้นเคยเนี่ยมันยังทำงานอยู่ มันจับได้ว่าเอ๊ะ อันนี้มันคล้ายๆนะ แต่สมองส่วนที่ระลึกความจำต้นฉบับกลับดึงออกมาไม่ได้ เลยเกิดเป็นความรู้สึกคุ้นเคยแบบแปลกๆ ขึ้นมาแทน
อ๋อ คือคุ้นแต่บอกไม่ได้ว่าคุ้นจากอะไร
ใช่ครับทำนองนั้น ส่วนเรื่องสัญญาณจากตาสองข้างถึงสมองไม่พร้อมกัน dual processing delay อันนี้ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งครับ ว่าปกติเนี่ยสัญญาณภาพจากตาสองข้าง จะไปถึงสมองพร้อมๆกัน แต่ถ้าเกิดมีข้างใดข้างหนึ่งมัน delay ไปนิดเดียวจริง ๆ แม้จะเล็กน้อยมากๆ สมองก็อาจจะตีความว่าได้รับภาพซ้ำสองครั้ง เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเคยเห็นภาพนี้มาก่อนแล้ว
อืม ก็น่าคิดนะคะ แล้วมุมมองอื่น ๆ ที่ไม่ใช่เรื่องสมองโดยตรงล่ะคะ อย่างเรื่องความฝัน หรือความเชื่อเรื่องอดีตชาติ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับเรื่องความฝันก็มีแนวคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะเคยฝันถึงสถานการณ์คล้ายๆ แบบนี้มาก่อนแล้ว แต่เราลืมไป พอมาเจอเหตุการณ์จริง ๆ เข้าเลยรู้สึกคุ้นเคยขึ้นมา แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ข้อมูลก็ยังระบุว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันว่าความฝันสามารถทำนายอนาคต หรือบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ ก็ยังเป็นแค่แนวคิดเนาะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตในอดีต หรือภพชาติ ที่บางคนเชื่อว่าเดจาวูคือความทรงจำจากอดีตชาติของเรา ที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาเมื่อเราเจอสถานการณ์ที่มันคล้ายคลึงกันมากๆ อันนี้ข้อมูลที่เรามีก็ระบุชัดเจนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใด ๆ มาพิสูจน์หรือยืนยันได้ในปัจจุบัน
เข้าใจค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ เคยได้ยินเรื่องเดจาวูหมู่ไหมคะ ที่แบบว่าหลาย ๆ คนในเหตุการณ์เดียวกันรู้สึกเดจาวูขึ้นมาพร้อม ๆ กันเลย อันนี้มันเป็นไปได้จริง ๆ เหรอคะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างหายากนะครับ แต่ก็มีรายงานอยู่บ้างเหมือนกัน จากข้อมูลทางจิตวิทยาเนี่ยเขาก็มีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายอย่างครับ อย่างแรกอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รู้สึกเดจาวูจริงๆ พร้อมกันเป๊ะๆก็ได้นะครับ อาจจะเกิดจากการชี้นำทางสังคม suggestion คืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกขึ้นมาก่อน แล้วพูดออกมา พอคนอื่นได้ยินก็อาจจะคล้อยตามหรือถูกกระตุ้นให้คิดตาม แล้วก็รู้สึกไปว่า เอ๊ะ หรือว่าเราก็รู้สึกเหมือนกันนะ อะไรแบบนี้
อ๋อ เหมือนโดนบิ้วตามกันไป
ประมาณนั้นครับ หรืออีกอย่างคือกลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะเคยมีประสบการณ์ในอดีตที่มันคล้ายคลึงกันมากๆมาก่อน โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ พอมาเจอสถานการณ์นี้อีกครั้ง สมองมันเลยเกิดการรับรู้ที่ผิดพลาด false recognition คล้ายๆกัน หรืออาจจะเป็นเพราะรูปแบบของเหตุการณ์นั้นๆ มันค่อนข้างซ้ำซาก หรือมีโครงสร้างบางอย่างที่สมองของหลายๆ คนคุ้นเคยอยู่แล้ว พอมาเจออีกครั้งก็เลยรู้สึกคุ้นพร้อม ๆ กัน
แล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันจริง ๆ โดยที่ไม่มีการชี้นำเลยล่ะคะ เป็นไปได้ไหม
อันนั้นก็จะยิ่งหายากขึ้นไปอีกครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ อาจจะถูกเรียกว่าเป็นประสบการณ์ร่วมทางจิตใจ shared psychological anomaly ที่ หาได้ยากมากๆ ซึ่งอาจจะเกิดจากปัจจัยร่วมบางอย่างในตอนนั้น เช่น ทุกคนอาจจะอยู่ในสภาวะเครียด หรือเหนื่อยล้าคล้าย ๆ กัน หรืออาจจะมีสิ่งกระตุ้นบางอย่างในสภาพแวดล้อมนั้นๆ ที่มันส่งผลต่อการรับรู้ของทุกคนพร้อม ๆ กันพอดี
สรุปก็คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับเดจาวูหมู่ ก็ยังคงเน้นไปที่ปัจจัยทางจิตวิทยา หรือสิ่งแวดล้อมมากกว่าจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จากข้อมูลที่เรามีแนวโน้มคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์จะให้น้ำหนักไปทางนั้นมากกว่าครับ คือเน้นไปที่กลไกทางจิตใจ ความทรงจำหรือสภาวะแวดล้อมร่วมกันณขณะนั้น
ฟังฟังดูแล้วเดจาวูเหมือนจะเป็นแค่ความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของสมอง หรือความรู้สึกแปลก ๆ ที่เกิดขึ้นแวบเดียว แล้วการศึกษาเรื่องเดจาวูเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับวงการวิทยาศาสตร์บ้างไหมคะ หรือว่าเป็นแค่เรื่องน่ารู้เฉย ๆ
อ๋อ มีประโยชน์มากเลยนะครับ อย่ามองว่าเป็นแค่เรื่องแปลกๆ นะครับ จากข้อมูลเนี่ย การศึกษาเดจาวูให้คุณค่ากับวิทยาศาสตร์หลายด้านเลยครับ อย่างแรกเลยคือ มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกความจำของมนุษย์ได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆ โดยเฉพาะการแยกแยะระหว่างความรู้สึกคุ้นเคย หรือที่เรียกว่า familiarity กับการจำได้จริง ๆ แบบมีรายละเอียดหรือ recollection ซึ่งเป็นสองกระบวนการที่ต่างกัน แต่ทำงานร่วมกัน เดจาวูเป็นเหมือนหน้าต่างที่ทำให้เราเห็นตอนที่สองอย่างนี้ อาจจะทำงานไม่สัมพันธ์กัน
อืม น่าสนใจค่ะ
ครับ อย่างที่สองคือมันช่วยในการศึกษาสมองและความผิดปกติของสมอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคลมชัก ชนิดที่เกี่ยวข้องกับสมองส่วนกลีบขมับ อย่างที่เล่าไปตอนต้น อาการเดจาวูเนี่ยถือเป็นเบาะแสสำคัญที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วมีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มันยังอาจจะใช้เป็นแนวทางในการศึกษาการทำงานของจิตใต้สำนึก หรือการประมวลผลข้อมูลแบบที่เราไม่รู้ตัวได้ด้วย เพราะลักษณะบางอย่างของเดจาวู มันก็คล้ายๆกับความฝันเหมือนกัน และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ในข้อมูลบางส่วนยังมองไปถึงขั้นว่า แนวคิดเรื่องการรู้สึกคุ้นเคย โดยที่ไม่มีข้อมูลจริงมายืนยันเนี่ย อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ให้สามารถคิดหรือตัดสินใจ ได้ใกล้เคียงกับความรู้สึกนึกคิดที่ซับซ้อนของมนุษย์มากขึ้นในอนาคตได้ด้วยครับ
โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าความรู้สึกแปลกๆ แวบเดียวเนี่ยจะมีประโยชน์ในการศึกษาได้หลายด้านขนาดนี้ ทีนี้ขอวกกลับไปที่แนวคิดที่ฟังดูอาจจะหลุดโลกนิดๆแต่ก็น่าสนใจมากๆค่ะ มีทฤษฎีที่ว่าเดจาวูเนี่ยอาจจะเป็นประสบการณ์จากตัวเราในมิติอื่น หรือว่าในเส้นเวลาอื่น เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นอีกกลุ่มแนวคิดหนึ่งที่ได้รับความสนใจเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ต้องย้ำก่อนว่า เป็นแนวคิดในเชิงทฤษฎีที่ไปไกลกว่าเรื่องกลไกสมองโดยตรงเลย มันมักจะเชื่อมโยงกับแนวคิดทางฟิสิกส์ทฤษฎีใหม่ๆนะครับ อย่างเช่น ทฤษฎีพหุจักรวาล ที่เชื่อว่าอาจจะมีจักรวาลอื่น ๆ อีกมากมายอยู่คู่ขนานไปกับจักรวาลของเรา ซึ่งทฤษฎีนี้ก็มีบางแนวคิดที่มองว่า หรือเดจาวูอาจจะเกิดจากการที่ข้อมูลหรือประสบการณ์บางอย่าง มันเกิดการทับซ้อนหรือรั่วไหล ข้ามจักรวาลคู่ขนานมาทำให้เรารับรู้หรือรู้สึกถึงประสบการณ์ของตัวเราอีกเวอร์ชันหนึ่งในจักรวาลอื่นได้ชั่วขณะ
ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นทฤษฎีเส้นเวลาขนาน parallel timelines ที่เชื่อว่าทุกๆ การตัดสินใจของเรา มันอาจจะสร้างเส้นเวลาใหม่ๆ แยกออกไปเรื่อยๆ เดจาวูก็อาจจะเป็นการที่เราไปสัมผัสเอาเสี้ยวหนึ่งของความทรงจำจากเส้นเวลาอื่น ที่เราไม่ได้เลือกเดินเข้ามาโดยบังเอิญ หรือแม้แต่ทฤษฎีสตริง ที่อธิบายว่าจักรวาลอาจจะประกอบด้วยแผ่นหรือเมมเบรนหลาย ๆ แผ่น ก็มีคนพยายามเชื่อมโยงว่า หรือเดจาวูอาจเกิดตอนที่แผ่นจักรวาลของเรามันเข้าใกล้กับแผ่นอื่นมาก ๆ จนเกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลบางอย่างกันได้
แล้วสถานะของทฤษฎีพวกนี้เป็นยังไงคะตอนนี้
สถานะตอนนี้คือ แม้ว่าแนวคิดเหล่านี้จะน่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะตอบคำถามในเชิงปรัชญาได้ดีนะครับ แต่มันก็ยังอยู่ในระดับทฤษฎีเท่านั้นครับ คือยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์หรือการทดลองใด ๆ ในปัจจุบัน ที่สามารถมายืนยันแนวคิดเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนครับ ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปอีกยาวไกลในเชิงฟิสิกส์
เข้าใจแล้วค่ะ สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาวันนี้เนี่ย เดจาวูก็เป็นปรากฏการณ์ทางจิตที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดในทางวิทยาศาสตร์ตอนนี้ก็คือ เป็นความคลาดเคลื่อนหรือการทำงานที่ผิดพลาดไปชั่วขณะของระบบความจำในสมองเรา แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจ ทั้งที่เชื่อมโยงกับเรื่องความฝัน ความเชื่อส่วนบุคคล หรือแม้แต่แนวคิดสุดล้ำอย่างเรื่องมิติหรือจักรวาลคู่ขนาน ที่ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าค้นหาต่อไปนะคะ
ใช่เลยครับ ถึงแม้ว่ากลไกทางสมองจะเป็นคำอธิบายหลักที่ข้อมูลส่วนใหญ่สนับสนุน แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนที่เราประสบกับเดจาวูเนี่ย มันก็ยังคงมีความลึกลับน่าพิศวงอยู่ดีนะครับ การศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังก็ช่วยให้เราเข้าใจการทำงานของสมองและความทรงจำอันซับซ้อนของเราได้มากขึ้นจริง ๆ และมันก็ทิ้งท้ายคำถามที่น่าสนใจมากๆไว้ให้เราขบคิดกันต่อนะครับ ถ้าสมองของเราเนี่ยสามารถสร้างความรู้สึกที่มันจริงมากๆขึ้นมาได้ จากสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลย แล้วเราจะมั่นใจในความทรงจำอื่น ๆ ของเราได้มากน้อยแค่ไหนกัน
โอ้เป็นคำถามที่ชวนคิดจริง ๆ ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราอยากฝากไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับ